เพิ่งเปลี่ยนมาหมื่นกว่าโลเองที่สัมภาษณ์มาแล้วก็ดูจากดอกก็น่าจะจริงแล้วครับเปลี่ยนใช้มาหมื่นกว่าโลนะฮะ เป็นดันลอปสเปคเดิมเบอร์อะไรก็สภาพดีนะครับก็สมสภาพ แปดหมื่น โลครับไม่แตกไม่ฉีกไม่อะไรนะฮะแล้วก็ผมไม่ได้ไปฟอกทำความสะอาดเลยก็ ล้างสีดูดฝุ่นเช็ดๆปกติก็รถไม่ได้จอดตากแดดนะครับจอดที่คอนโดแล้วก็ที่ทำงานตลอดเขาไม่ได้จอดตากแดดนะฮะเนี่ยเราดูจากพวก โคชิ้นโครเมียมพลาสติกที่ตัวรถแม้แต่กันสาดเนี่ยเราก็ดูได้นะฮะ เนี่ยนะฮะยางเขาเรียกอะไรนะยางขอบหลังคาเนี่ยคิ้วยางหลังคามันบ่งบอกได้เลยว่าเออถ้ารถตากแดดเนี่ย มันจะขาวมันจะโพลนอ่ะแต่เนี่ยแบบยังดูดีเป็นรถแฮชแบ็กที่ ต้องบอกว่ามีความสปอร์ตและนั่งสบายอยู่ในคันคันเดียวกันเลยถ้าจับพวงมาลัยถ้าจับเกียร์ดึงใบมือคือแม่งสปอร์ตเลยครับผมบอกเลยแล้วก็ผมว่าเป็นรถเครื่อง สองพัน ที่ขับมันที่สุดเท่าที่ผมเคยขับมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรีวิวขายรถมือสองนะครับวันนี้อยู่กับรถเก๋งกันบ้างนะฮะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับคือรถรุ่นนี้เกริ่นก่อนว่าเป็นรถ ห้าประตูเป็นรถเก๋งห้าประตูอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชื่นชอบมากแล้วก็ ซื้อมาหลายคันแล้วซื้อมานานแล้วก็โดยเฉพาะสีแดงเนี่ยชอบมากสีแดงเป็น signature ของเขาเลยนะ อ่าเกริ่นก่อนเป็น Mazda สาม Skyactiv นะครับ สองจุดศูนย์ S ห้าประตูนะครับ รุ่นนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะก็เหมือนเดิมเราไปซื้อกับเจ้าของเข้ามาโดยตรงเป็นเคส turn รถขายรถ อ่าเป็นเคส turn รถป้ายแดงมานะครับก็ผมครับรับซื้อเข้ามาเดี๋ยวมีรูป insert วันที่ไปซื้อกับเจ้าของเขามาให้ดูนะครับแล้วก็ความพิเศษของคันนี้เป็นยังไงนะฮะก็คือไมล์มันน้อยยังไงรายละเอียดเป็นยังไงดูแลกันมายังไงเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมก็ถ้าไม่ลืมก็ฝากกดติดตามให้ช่องฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะกดติดตามไว้ก่อนก็ได้ถ้าดูจบชอบค่อยกดไลค์กดแชร์ค่อยว่ากันนะครับฝากด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้ดียังไงน่าใช้ยังไงไมล์น้อยยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูไปครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปผมพาดู รอบๆคันนะครับรายละเอียดรอบๆคันด้านนอกก่อนนะฮะของ Mazda สาม Skyactiv สองจุดศูนย์ S คันนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากหลายคนคงอยากรู้ว่าเออรถมีตำหนิอะไรด้านนอกเคยชนมาไหมอะไรมาไหมอะไรอย่างเงี้ยคันนี้เนี่ยผมตรวจสอบตัวถังแล้วไม่มีชนนะแต่ว่าที่เห็นมาจะมีเก็บสีมาชิ้นหนึ่งก็คือฝากระโปรงหน้านะครับเก็บจากริ้วรอยนะครับมีการถอด น็อตเก็บฝากระโปรงมานะฮะแต่เป็นฝาเดิมฝาแท้นะครับก็ มีการถอดเก็บสีมานะครับเกิดจากริ้วรอยแต่ว่าไม่มีการชนเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูตอนเปิดตัวถังนะฮะว่าว่าเป็นยังไงแต่นี่บอกก่อนแล้วก็จุดตำหนิก็จะมีรอยนิดนึงตรงหัวมุมข้างหน้าตรงนี้ไม่รู้ว่าซูมไปจะมองไปจะเห็นป่ะเต็มจะเป็นรอยนิดนึงตรงนี้นะฮะ นิดเดียวนิดเดียวตรงนี้บางๆนะฮะ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับไฟเฟยใสดีนะครับไฟใสดีทั้งสองฝั่งเลยนะฮะทั้งไฟตัดหมอกกระจงกระจังหน้าอะไรก็สวยดีนะครับ เนี่ยไฟ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็สภาพยังดีอยู่นะครับ นะฮะ อ่า แล้วก็ยาง ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนยางเป็นปียี่สิบสองเพิ่งเปลี่ยนมาหมื่นกว่าโลเองที่สัมภาษณ์มาแล้วก็ดูจากดอกก็น่าจะจริงแล้วครับเปลี่ยนใช้มาหมื่นกว่าโลนะฮะ เป็นดันลอปสเปคเดิมขอบสิบแปด สองหนึ่งห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปด สเปคเดิมนะครับ เนี่ยนะฮะ ยางดอกก็ยังดีอยู่ฟิลใช้ไปหมื่นกว่าโลครับดอกเห็นเขาบอกเปลี่ยนตอนประมาณเกือบเกือบเจ็ดหมื่นโลประมาณเจ็ดหมื่นโลบวกลบเนี่ยแหละประมาณนี้แหละนะฮะ ก็ดูจากดอกแล้วใช่เลยแหละยังใหม่อยู่นะครับแล้วก็ สภาพสีโดยรวมสวยใสเต็มสีเดิมทั้งคันนะครับก็มีแต่แค่ฝากระโปรงแหละที่เก็บมานะฮะแล้วก็รถไม่ได้จอดตากแดดนะครับจอดที่คอนโดแล้วก็ที่ทำงานตลอดเขาไม่ได้จอดตากแดดนะฮะเนี่ยเราดูจากพวก โคชิ้นโครเมียมพลาสติกที่ตัวรถแม้แต่กันสาดเนี่ยเราก็ดูได้นะฮะ เนี่ยนะฮะยางเขาเรียกอะไรนะยางขอบหลังคาเนี่ยคิ้วยางหลังคามันบ่งบอกได้เลยว่าเออถ้ารถตากแดดเนี่ย มันจะขาวมันจะโพลนอะแต่เนี่ยแบบยังดูดีแล้วแล้วหลังคาไม่มีรอยบุบรอยบี้รอยขี้นกอะไรไม่มีนะครับนะฮะ กระจกกระจกอะไรก็สวยดีเป็นกระจก เป็นกระจก Mazda เดิมนะครับผมนี่นะฮะ โอเค นะฮะกระจกก็จะเป็นกระจก Mazda เดิมทั้งหมดนะครับ ริ้วรอยรอบตัวแทบไม่มีไม่เจอนะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะมีลักยิ้มนิดนึงมีลักยิ้มนิดนึง สะโพกหลังซ้ายนะครับ ยางใหม่มากดูสิ ยางฟิลใช้ไปหมื่นกว่าโลอ่ะก็ประมาณนี้แหละฮะ นะฮะท่านดูยางเอานะฮะ อ่า นะ ครับผม ด้านหลังไฟเฟยเลยสวยโลโก้สวยนะครับ นะฮะ ไฟสวยพวกพลาสติก ที่กันชงกันชนอะไรก็ยังสภาพสวยอยู่นะครับ กระจกมาสด้านะครับ นะฮะ พลาสตงพลาสติกอะไรก็สวยไม่มีแตกไม่มีซิดไม่มีถลอกปอกเปิกอะไรนะครับเนี่ยนะฮะ อ่า ให้ไล่ดู สำคัญจุดสำคัญคนคงอยากเห็นว่าเฮ้ย พวกขอบยงขอบยางเป็นไงวะรถ แปดหมื่น กว่าโลแม่ง โสมเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบหลอกกันเปล่าวะเนี่ยนะฮะท่านลองดูเดี๋ยวมาดูคันจริงได้มันหลอกไม่ได้แล้วครับภาพในวิดีโอผมก็ไม่ได้ตัดต่อสีอะไรเนี่ยเวลาผมลงผมลงทั้งไฟล์ดิบๆอย่างนี้เลยนะฮะใช้ถ่าย โฟร์ เค นะครับเพื่อความคมชัดนะครับ สีรอบคันตัวรถก็ มีตำหนิแค่ว่ามาแหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไรคือสีถือว่าสวยใสเต็มเลยนะเนี่ยยาง เดี๋ยวให้ดูยางทั้งสี่เส้นตะกี้ลืมถ่ายยางหลังอาจจะวนไปดูยางหลังหน่อย ยางหลัง นี่นะครับสภาพยาง ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะ ขี่ได้เลยยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนยางยังใหม่อยู่ใช้ได้อีกหลายหมื่นโลอยู่นะฮะ โดยรวมสวย ตำหนิตามที่บอกนิดหน่อยประมาณนั้นนะฮะอ่ะอันนี้รายละเอียดรอบคันนะโอเคครับผม อ่ะต่อมาเป็น รายงานสภาพรีวิวสภาพตัวถังซอกประตูทั้งคันนะครับเริ่มจากจุดหน้าก่อนที่บอกตำหนิว่ามีเก็บสีฝากระโปรงมาหนึ่งชิ้นนะก็ตำหนิก็คือเราจะเห็นก็คือมันจะมีรอยถอดน็อตนะครับตรงฝากระโปรงฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวานะฮะนี่มีรอยถอดน็อตนะแต่ฝากระโปรงเดิมนะครับเขาถอดพ่นพ่นเก็บสีเฉยๆนะฮะ เนี่ยเป็นฝากระโปรงแท้มาสด้านะครับโลโก้มาสด้าอยู่นะครับไม่ใช่ฝากระโปรงปลอมเลยไม่ใช่ฝากระโปรงเทียมเลยนะฮะเนี่ยโลโก้มาสด้าอยู่นะครับ นะฮะพวกซีนเซิร์นตะเข็บ เนี่ยพวกตะเข็บไอ้ฝากระโปรงก็ตะเข็บเดิม ไม่ได้ว่าบุบบี้อะไรนะฮะ ก็เกิดจากการเก็บริ้วรอยตามที่บอกนะฮะ แล้วก็เราดูที่ประกับ เนี่ยผมซูมให้ดูน็อตน็อตน็อตประกับข้างใน ฝากระโปรงต้องไม่มีรอยถอดนะคือมันไม่ได้เกิดจากการชนหนักถ้าชนหนักเนี่ยมันจะกระดุ้งตรงนี้แล้วมันจะมีการถอดมา เนี่ยแต่นี่คันคันนี้ไม่มีถอดนะครับ อ่าไล่มาที่ซุ้มโช้คเม็ดอาร์คสีแห้งเดิมนะครับ นะฮะคานเคิร์นสีซอกแห้งเดิมหมดนะครับ Mazda ชิ้นคันหน้าเขาจะเป็นสีดำนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายขวาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเนี่ยคานเดิมหมดนะครับ เนี่ยซุ้มโช้คอะไรแห้งเดิมแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ เร็วๆนี้เองนะครับ นะฮะรู้สึกจะเปลี่ยนเดือนสองเดือนนี้เองแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งเดิมนะครับ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วไม่มีซึมใดๆนะฮะ ดูแลกันมาอย่างดีนะฮะ อ่ะอันนี้รายละเอียด ตัวถังด้านหน้าต่อไป เรามาดูด้านข้างนะฮะ ประกับประตูไม่มีถอดนะครับประกับประตูไม่มีถอดเพจ Mazda อยู่ครบนะฮะสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจน B-Quick นะฮะแล้วก็แรงดันสติกเกอร์แรงดันลมยางประกบประกับประตูส่วนกระดูกหูเดี๋ยวท่านมาดึงดูได้ทั้งสี่บานผมดึงดูหมดแล้วนะครับเม็ดอาร์ต เดิมหมดเพียงแต่ว่าในคลิปเราจะไม่ดึงเข้าดึงออกบ่อยเพราะว่าการดึงเข้าดึงออกบ่อยๆเนี่ย มันทำให้ตัวยางเนี่ยช้ำ มันช้ำหมดดึงเข้าดึงออกบ่อยๆไม่ค่อยดีแต่ใครมีความจะส่งประสงค์จะซื้อมาดูได้เลยครับแล้วก็ ไอ้ประกับ แก้มน็อตไม่มีถอดนะครับ นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็ ตะขงตะเข็บประตูด้านหน้านะฮะเดิมหมดนะครับหน้าขวาตะเข็บประตูหลังขวานะครับไล่ให้ดูเลยนะครับไม่มีการถอดไม่มีการแงะอะไรมานะฮะในซอกประตูแห้งเดิมนะครับ อ่ะต่อไป ฝาท้ายอ่ะซูมให้ดูก่อน เนี่ยน็อตไม่มีถอดนะครับสองฝั่งน็อตไม่มีถอด นะฮะเดิมนะครับ รางน้ำ เดิมหมดรางน้ำฝาท้ายนะฮะรางน้ำด้านท้ายเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบเดิมหมดนะครับ อ่ะแล้วก็ยางอะไหล่เป็นยังไงอ่ะดู อุ้ย นะยางอะไหล่อยู่ครบนะครับนะฮะ ด้านหลังก็ไม่มีชนนะฮะเนี่ยซอกเซิร์กไอ้เขาเรียกอะไรนะซีนเซิร์นอะไรเดิมนะครับซีนเดิมหมดนะฮะเนี่ยนะฮะไม่มีชนนะครับ มาลื้อมาแงะกันดูได้ตามสบายนะฮะ อ่ะอันนี้ด้านด้านท้ายนะ นี่ฝาทงฝาท้ายซีนเดิมหมดนะครับ นี่นะ อ่ะต่อไปเป็นประตูหลังซ้ายอ่ะเริ่มไล่ก่อนตะเข็บประตูหลังซ้ายซีลประตูหลังซ้ายเป็นไงนะฮะ ซอกประตู ฝั่งซ้าย นะฮะ เสา อ่าฝั่งนี้น็อตประกับประตูไม่มีถอดนะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอะไรอยู่ครบนะครับ อ่าน็อตแก้มฝั่งนี้ไม่มีถอดนะครับเดิมๆซอกแห้งเดิมอ่าประตู ตะขงตะเข็บ อ่ะเลยรวมประมาณนี้ตัวถังสวยเดิมนะครับ ดูกันเอานะครับครับผม อ่ะต่อมาอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับอ่ะสตาร์ทก่อนเป็น push start นะฮะ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทแบบไม่เปิดแอร์ให้ฟังก่อนนะ อ่ะตอนนี้ไมล์เท่าไหร่ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลนะนะครับตามนี้นะไม่มีไฟ ratio นะครับสมบูรณ์ดีนะครับ อ่ะเราไปฟังเครื่องเดินเบา เดินเบาตอนไม่เปิดแอร์ อ่ะ อันนี้เป็นรอบเดินเบาตอนไม่เปิดแอร์นะครับ เป็นแบบนี้นะเครื่องก็เดินเรียบดีนะครับเสียงเพราะดีไม่มีอะไรนะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายตามระยะตลอดเช็คศูนย์ตลอดแล้วก็ล่าสุด อ่าถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วแต่ล่าสุดเขาเข้า B-Quik นะรอบล่าสุดเนี่ยเข้า B-Quik ตอน แปดหมื่นสองพัน เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปน้ำมันเครื่องก็เท่ากับรันมาประมาณ สองพัน โลเองนะฮะ นอกนั้นก็มีประวัติที่ศูนย์ตลอดครับแต่ล่าสุดมีถ่ายน้ำมันเครื่องที่ B-Quik ไปนะมีใบเสร็จอยู่นะครับตอน แปดหมื่นสองพัน กิโล นะ อันนี้รายละเอียด ถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณนี้ถ่ายประมาณสักเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยครับประมาณนี้ครับเดือนก่อนเดือนก่อนประมาณนี้ นะอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมไปเปิดแอร์ให้ฟัง อ่า อุณหภูมิเราจะต่ำยี่สิบห้าหน่อยนะครับเพราะว่าร้อนมากร้อนโคตรๆเลยนะฮะทุกคนตอนนี้อากาศร้อนมาก รีวิวกันกลางแดดเลย นะอ่ะ เปิดแอร์แล้วนะฮะพัดลม มนงมน้ำก็ทำงานปกติคอมแอร์ไม่มีเสียงดังนะครับทำงานปกติ แอร์เย็นเจี๊ยบ มาดูกันได้แล้วขับดีมาก คือคือเครื่อง สองพัน Mazda Skyactiv รุ่นนี้แม่งขับเหมือนรถเทอร์โบอ่ะผมจะบอกเลยถ้าใครไม่เคยลองมาลองขับดูนะ มันแรงมากนะเหยียบติดเท้าดีจังเลยดึงปืดปืดปืดเลยนะฮะถ้ารถมันสมบูรณ์มันจะขับดีมากรุ่นนี้เป็นรุ่นเป็นผมว่าเป็นรถเครื่อง สองพัน ที่ขับมันที่สุดเท่าที่ผมเคยขับมาแล้ว นะฮะ อ่ะในรายละเอียดเปิดแอร์นะเครื่องเกียร์อะไรดีเดี๋ยวมาลองกันได้นะครับโอเคครับผม อ่ะต่อมาเรายังอยู่กันที่ภายในต่อนะครับ โอ้โหไม่ไหวโคตรร้อนเลย เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บนึง แอร์เย็นๆแอร์เย็นมากแอร์เย็นนี่ช่วยได้เยอะเลยบอกให้รถนี่ถ้าแอร์ไม่เย็นนี่จบข่าวเลยนะครับอ่ะเรามาว่ากันที่รายละเอียดภายในกันต่อเลยนะฮะ พวงมาลัยหนังเดิมนะครับไม่มีการหุ้มหนังอะไรมาใหม่นะครับเนี่ยนะฮะทุกอย่างเดิมหมดนะครับสภาพ ถือว่าเยี่ยมยอดเลยนะฮะ เนี่ยปุ่มกงปุ่มกดด้านข้างอะไรไม่มีถลอกปอกเปิกนะครับเรือนมุงเรือนไมล์สวยคอนโซลอะไรสวยงามนะมี pop-up ไอตัวโชว์เรือนไมล์ที่ pop-up ด้วยพวก Mazda สอง Mazda สาม พวกตระกูล ซี เอ็กซ์ จะมีหมดนะครับ ตัว pop-up อันนี้นะฮะในตัว S นะฮะ วิทยุวิทยุวิทยุก็จริงๆเราไปใส่ฟังก์ชันพวกในวง Navi ได้แต่คันนี้เขาไม่ได้ใส่ฟังก์ชัน Navi Navi มาต้องไปใส่เพิ่มนะครับจริงๆมันไม่มีมา แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมเลยตรงนี้นะครับ เนี่ยหัวเกียร์อะไรก็สภาพดีนะครับ เบาะเบอร์อะไรก็สภาพดีนะครับก็สมสภาพ แปดหมื่น โลครับไม่แตกไม่ฉีกไม่อะไรนะฮะแล้วก็ผมไม่ได้ไปฟอกทำความสะอาดเลยก็ ล้างสีดูดฝุ่นเช็ดๆปกติ เนี่ยนะฮะให้ดูสภาพตรงคอนโซลเลยสวยนะถือว่าสวย หายากนะคือ Mazda สาม หรือพวก Ford Focus นะถ้าไม่ได้สภาพนี้ผมไม่ซื้อเลยผมบอกเลยมันมันมันไม่น่าซื้อเนี่ย ที่พกหงพักแขนเลยเนี่ยนะฮะสวยงามเนี่ยเบาะเบาะหลงเบาะหลังอะไรก็สวยเดิมนะฮะไม่มีแตกไม่มีขาดอะไร สวยนะ ถือว่าสวยเลยหลังคงหลังคาอะไรเนี่ยสะอาดสะอ้านเลยนะฮะ สวย นะฮะอ่ารายละเอียดภายในประมาณนี้ อ่ะท่านผู้ชมบอกอ้าวแล้วบอกคนขับอ่ะไม่ให้ดูหน่อยได้ได้ได้ลืมลืมเดี๋ยวให้ดู อ่ะเดี๋ยวให้ดูบอกคนขับ แน่บอกคนขับ แปดหมื่นโลมต้องอย่างนี้นะครับต้องไม่มีขาดได้เด้ยไม่ขาดอย่างนี้นะต้องหนัง สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะก็อาจจะมีเลอะๆบ้างคือผมไม่ได้ไปขัดเบาะไปฟอกเบาะนะครับก็แค่ทำความสะอาดปกติเพราะโดยรวมมันสวยอยู่นะฮะบางทีแดดตกกระทบมันอาจจะดูสีซีดแต่ไม่ใช่นะสภาพสวยแน่นๆเดิมๆเลยนะฮะ เนี่ยแล้วท่านดูพวกพรมพรม สะอาดเลยเนี่ยเนี่ยดูใต้ ใต้นี้ได้บางคนบางคนอยากดูเอ๊ะข้างล่างมีสนมสนิมเลยเปล่ากังเปล่าเนี่ยดูมันก็ยังสะอาดอยู่นะฮะ คอนโซลคอนโซลสภาพดีสวยอ่ะ มาดูคันจริงได้อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภายในในมุมนี้กันหน่อยอ่ะในมุมนี้อ่ะ เนี่ยเบาะหลงเบาะหลังเนี่ยกริปเนี่ยแผ่นข้างเนี่ยกริปนะฮะเนี่ยด้านหลังเบาะ คนนั่งคนขับเลยก็ยังดีหลังคาสวยเห็นไหม อ่าเบาะสวยเลยแล้วก็ที่เก็บวางแก้วนงแก้วน้ำมีนะฮะ โอเคเนี่ยพงพรมอะไรสภาพสวยนะเนี่ยนะครับไม่สกปรกไม่ซกมกอ่ะนะฮะ ก็ใช้รถดูแลดีนะครับ อ่ารายละเอียดภายในนะในแนวนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันได้ภายในหอมสะอาดโอเคครับ อ่าเดี๋ยวต่อมาเป็นรีวิวท่านั่งนะครับ เอาเริ่มจากด้านหน้าก่อนขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงร้อน วันนี้ไลฟ์ รีวิวตากแดดเลยนะฮะอยากให้เห็นกันชัดๆด้านหน้าก็คือเป็นรถ เอ่อเก๋งเป็นรถแฮชแบ็กที่ ต้องบอกว่ามีความสปอร์ตและนั่งสบายอยู่ในคันคันเดียวกันเลยถ้าจับพวงมาลัยถ้าจับเกียร์ดึงใบมือคือแม่งสปอร์ตเลยครับผมบอกเลยแล้วก็ ที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเพราะรถรุ่นนี้ถ้านั่งมันเหมือนรถซิ่งอะรถสปอร์ตแล้วก็มันไม่อึดอัดมันนั่งสบายอะมันกว้างขวางเลยผมหนักเอ่อประมาณเจ็ดสิบนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็นั่งสบายหัวเหิมไม่ติดแล้วก็ท่านั่งมันแบบว่า ค่อนข้างจะค่อนข้างสปอร์ตเป็นสปอร์ตที่แบบ นั่งสบายครับไม่อึดอัดไม่ตัวจมหรือว่าไม่บีบห่อเราจนเกินไปนะฮะ ก็ ถือว่าดีส่วนตัวชอบนะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมดูแล้วจะชอบหรือเปล่าหรือว่าเคยนั่งเคยขับกันมาก็ลองคอมเมนต์ได้แต่ส่วนตัวผมชอบนะแล้วก็ อยากให้มาดูมาลองกันใครอยากได้รุ่นนี้ยังไม่เคยสัมผัสมาลองครับแล้วท่านจะหลงรักแล้วจะบอกว่าเฮ้ยถ้านั่งขับแม่งโคตรฟินเลยอะนะลองมาดูกันว่ามันน่าขับยังไงท่านั่งมันดียังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับอ่ะอันนี้ด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ อ่ะสมาเป็นด้านหลังนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการอวยจนเกินไปเดี๋ยวจะบอกคุณเฮ้ยคุณเอกนั่งคันไหนก็บอกว่าดีมันไม่ใช่อย่างนั้นคือ อ่ะอย่าง Mazda สามหรือ Ford Focus ผมบอกเลยนะข้อเสียของรถเก๋งของ Ford กับ Mazda ในความคิดส่วนตัวผมนะคือถ้านั่งด้านหลังเนี่ยมันดูไม่ค่อยแบบกว้างขวางเหมือนพวก Altis พวก Civic อะไรต่ออะไรถ้าหากถ้าเทียบรถ segment เดียวกันนะครับโดยเฉพาะที่เป็นแฮชแบ็กกันนะ คือถ้าเป็นโฟกัสกับ Mazda สามเนี่ยแม่ง feel ประมาณนี้เลยแบบ คือคือไม่ถึงกับแคบนะครับมันนั่งนั่งได้โดยสารได้แต่ feel มันจะไม่รู้สึกสบายเหมือนนั่งพวก Altis นั่งพวก Civic จะไม่ประมาณนั้นมันจะมีความรู้สึกแคบๆกว่าหน่อยแต่ว่านั่งได้นะฮะก็เหมาะกับนั่งสองคนถ้านั่งอัดสามนี่ไม่ไหวละนะฮะรู้สึกอึดอัด ก็คือข้อเสีย Mazda สามด้านหลังจะนั่งไม่ค่อยสบายนิดนึงนะครับหมายถึงว่ามันมี space ค่อนข้างจะบีบแคบนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ว่าอึดอัดนั่งได้นะฮะแต่เหมาะกับนั่งคนสองคนพอนะครับ ก็ส่วนเบาะเบอร์อะไรก็ จะความแข็งความอะไรก็ประมาณนึงนะฮะเขาจะติดสปอร์ตนิดนึงหนังมาด้ามันจะแบบไม่นุ่มมากนั่งมันจะมี feel แบบ เป็นสปอร์ตนิดนึงนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเลยแต่ว่า feel feeling ได้ถ้าคนถ้าคนชอบแบบรถแนวแนว Sport hatchback ซีดานเลยหน่อยคือคือมันแบบ sport hatchback นะประมาณนี้คือมันแบบ feel มันได้นะฮะ แต่นั่งหลังก็ส่วนตัวผมถ้าเทียบกับพวก Civic Altis อะไรพวกเนี้ย ไม่ไม่ไม่ได้อันพวกนั้นนั่งสบายกว่านะฮะอ่ะรีวิวถ้านั่งด้านหลังประมาณนี้นะลองไปดูกันครับครับ อ่ะแล้วก็เน้นย้ำทุกคลิปเลยนะครับใต้ท้องต้องถ่ายต้องก้มต้องดูทุกคันนะฮะ คือรถเนี่ยใต้ท้องเนี่ยมันต้องไม่มีสนิมไม่ผุไม่มีขี้เกลือแล้วก็แบบว่าไม่ได้พ่น body shoot หนักๆมานะครับแบบพ่นกันสนิม เยิ้มๆเลยนะผมไม่เอาเลยนะให้ดูท่านผมให้ท่านดูเดิมๆนะครับ ต้องแห้งๆเดิมๆอย่างนี้นะครับอย่างนี้เลยอ่ะนี่เริ่มจากด้านหลังเป็นอย่างนี้นะโอเคครับผม อันนี้ใต้ท้องชัดซีด้านขวารถนะครับ แห้งๆสวยๆเดิมๆอย่างนี้นะครับ อ่านี่ชัดซีด้านหน้ารถนะครับของ Mazda เขาจะมีแผงพลาสติกปิดนะครับประมาณนี้นะครับชัดซีฝั่งซ้ายนะครับไอ้ที่เห็นน้ำๆนี่คือแอร์นะครับน้ำแอร์นะครับผมสตาร์ทรีวิวนานไปหน่อยน้ำแอร์มันก็หยดตามเวลานะครับ คือมันจอดสตาร์ทเปิดแอร์นานนะน้ำแอร์มันก็จะหยดไปด้วย เดี๋ยวตกใจเฮ้ยอะไรรั่วบอกไม่ใช่นะ อ่านี่ให้ดูชัสซีนะชัสซีฝั่งซ้ายนะครับสวยๆเดิมๆนะฮะ โอเคครับผม ครับก็สำหรับใครสนใจหรือชื่นชอบรถคันนี้นะครับโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับเบอร์ผมลงไว้ด้านล่างนะครับเอกนะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เพจผมก่อนก็ได้เป็นเพจ Facebook นะหนึ่งเจ็ดห้า CarHouse นะครับเราก็มีประวัติซื้อขายมานานแล้วผมทำมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะฮะก็มีประวัติซื้อขายซื้อมาขายไปไปซื้อยังไงขายยังไงขายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราเข้าไปดูได้นะครับดูเครดิตดูข้อมูลผมได้นะฮะเพื่อความสบายใจก่อนมาซื้อนะแล้วก็ รถคันนี้ราคาเราลงไว้ที่หน้าปกแล้วนะฮะขายของผมลงราคาตั้งแต่หน้าปกที่ topic เลยท่านไปย้อนดูกันได้นะฮะหรือว่าคือจริงก่อนจะมาดูน่าจะกดดูราคาหรืออะไรกันแล้วแหละก็เลยเข้ามาดูกันนะครับขายของแล้วบอกราคาก่อนให้พอใจก่อนค่อยเข้ามาชมนะครับ แล้วก็ทวนอีกทีเป็น Mazda สาม Skyactive สองจุดศูนย์ S ห้า ประตู Hatchback นะครับ ปี สองพันสิบห้า แท้มือเดียวป้ายแดงไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ตกหล่นรีวิวอะไรยังไงโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ พิกัดที่บ้านเราอยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลองสี่นะครับ หรือว่าราคานี้ผมมีจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้แต่รถมือสอง ย้ำทุกคลิปเลยว่าถ้ามีพอท่านชอบพอมันจะมีกำลังซื้อสดซื้อสดดีกว่า เพราะว่ามันไม่โดนแวตโดนดอกเบี้ยนะฮะ คือรถ ปี สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ถ้าท่านโดนแวตโดนดอกเบี้ยเดือนหนึ่งเป็นสิบกว่าบาทนะ หนักอยู่นะ นะฮะ ถ้ามีกำลังซื้อสดไปเลยคุ้มนะฮะ แล้วในราคาไม่ถึง สามแสน สบายๆเลยนะฮะ รุ่นนี้สภาพนี้สีนี้ผมบอกเลยว่าหายาก สีแดง เนี่ยเวลาเราซื้อป้ายแดงอ่ะมันต้องเพิ่มหมื่นกว่าบาทนะรุ่นนี้มันเป็น signature ของ Mazda นะครับถ้าคนเล่น Mazda จะรู้ว่าต้องเล่นสีแดง แล้วรถรุ่นนี้แม่งเกิดมากับสีแดงผมบอกเลยอ่ะงั้นวันนี้ผมฝากคันนี้ไปด้วยสวยๆหนึ่งคันนานๆมาทีนะ หายาก ขับดีมากส่วนตัวชอบ เคยซื้อมาตั้งแต่สมัยเจ็ดแสนกว่าบาทอะเนี่ยแล้วซื้อมาเรื่อยจนถึงราคาประมาณนี้คือมันคุ้มมากนะฮะอ่ะลองดูเดี๋ยวฝากคันนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวไว้คลิปหน้าคันหน้าจะมีรถอะไรเราจะสรรหารถดีๆมาให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนฝากด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ